ครับวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับสำหรับเจ้า มิวเซเว่นนะที่ติดตั้ง sub box ไปแล้วนะครับ แล้วไม่มีเสียง sub bass ออกมานะครับ มีแต่เสียงกลางแหลมนะครับ คนที่ใช้มิวเซเว่นที่ใช้จอ Kenwood นะครับ DNX เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ บี ที นะ ตั้งค่าแบบผมนะครับผม เสียงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าติดตั้ง sub box ไปแล้วนะ ถ้าติดตั้งถูกวิธีนะ สายหลังจะมีกลางแหลม แล้วก็ sub นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ลากสายมาเข้า sub box เรียบร้อยแล้วนะกรณีติดตั้งถูกต้องให้ตั้งค่าตามนี้นะนี่เห็นไหมครับ เบสไม่มีนะ เบสจะมาเฉพาะเสียงกลางแหลมที่เราตั้งค่าเอาไว้นะ ทีนี้ เข้าที่เมนูนะครับผม หารูปดอกลำโพงนะครับคำว่า Audio นะ แล้วก็ Audio Setup นะครับ อยู่ด้านล่างนะ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับผม Audio Setup แล้วก็มาที่คำว่า Audio อ่า Speaker Select นะครับ ทุกอย่างมันตั้งค่าได้หมดนะครับ จะเลือก เลือกขนาดลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับ เป็นแบบไหนก็ได้ เสียงมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วแต่ชอบนะฮะเจ้า sub box sub bass อยู่นี่นะครับ กดมานี่นะครับ มันอยู่ none อยู่นะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ ทีนี้ก็เลือกเอาเดี๋ยวผมไปที่เพลงดีกว่า เพราะว่าผมปิดเสียงลิขสิทธิ์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะโดนแบนนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีเสียงเบสนะครับ เพราะว่าเรามันยังปิดการตั้งค่าอยู่ครับ อยากให้มีนะครับ เลื่อนเลยครับ ทีนี้ก็เลือกเอาครับว่าเราอยากได้เสียงประมาณไหนนะครับ ตอนนี้คือถ้าเดิมๆแล้วมันจะปิดอยู่นะครับ ให้เราปรับไปนะครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งค่าให้เครื่องเล่นของท่านมีเสียงเบสนะครับ ไปละ บ๊ายบาย